ฉันเฝ้ารอทุกวันหวังว่าจะได้เจอมันคงจะ have fun ในตอนที่มันมีฉันและเธอเมื่อวานเราได้พบกันมันทำให้ฝันถึงเธอแม่นางมาจากที่ใดจะรู้บ้างไหมมีคนรอเธอฉันเฝ้ารอทุกวันหวังว่าจะได้เจอมันคงจะ have fun ในตอนที่มันมีฉันและเธอเมื่อวานเราได้พบกันมันทำให้ฝันถึงเธอแม่นางมาจากที่ใดจะรู้บ้างไหมมีคนรอเธอหอมอันใดจะชื่นใจเท่าแก้มนางฝันไปไกลว่าเราได้ยืนอยู่ข้างกันทำเช่นไรจะได้เธออยู่เคียงข้างฉันเช้าวันใหม่หวังว่าเราสองจะเจอกัน เธอเป็นนางฟ้าหรือว่าเธอเป็นคนมีตัวตนอยู่บนโลกหรือเปล่าบินทลาเหมือนฝันลมลมแอบอิงเพ้อจะเป็นเรื่องเป็นราวแต่ว่าฉันยังอยากจะเจอกับเธออีกจริงๆเธอคือนางฟ้าเพียงแต่ว่าเธอไม่มีปีก ฉันรอทุกวันหวังว่าวันหนึ่งเราสองคนจะเจอกันยังรอยังมีหวังถึงแม้มันไม่มีทางที่เดิมจำได้ไหมคิดถึงยามที่มองตาก็อยากให้รู้ว่าเพลงที่เธอฟังฉันเขียนมาจากใจถึงแม้มันจะไม่ดังแต่เพื่อได้ยินแล้วจะวนมาเจอกันฉันรู้มันคงนานแต่ฉันยังต้องการและรอเธอทุกวันยา ฉันเฝ้ารอทุกวันหวังว่าจะได้เจอมันคงจะ have fun ในตอนที่มันมีฉันและเธอเมื่อวานเราได้พบกันมันทำให้ฝันถึงเธอแม่นางมาจากที่ใดจะรู้บ้างไหมมีคนรอเธอฉันเฝ้ารอทุกวันหวังว่าจะได้เจอมันคงจะ have fun ในตอนที่มันมีฉันและเธอเมื่อวานเราได้พบกันมันทำให้ฝันถึงเธอแม่นางมาจากที่ใดจะรู้บ้างไหมมีคนรอเธอ
พันนาถึงเธออยากจะพบเธออีกเธอมาจากที่ใดพิสมัยวิจิตรนางฟ้าและนางสวรรค์ยอมถวายชีวิตยกให้เธอเป็นดวงใจอยากอยู่ใกล้เธอคนนี้ และแม่ถึงเธอประจำโอ้ baby girl เธอน่ารักใช่ไหมอยากจะพบเจอเธอในทุกทุกวันแต่ก็ติดตรงที่เธอไม่เคยว่างสักครั้งเธอคงมีธุระเธอคงมีธุระฉันเลยไม่ได้พบเธอแล้วเมื่อไรที่รักถึงเราจะได้พบเธอ โอ้นี่ shorty อยากอยู่ใกล้ๆกับเธอที่ไม่ใช่ฝันและมาฉันเองนั้นคิดทุกวันที่จะได้พบกับเธอแต่ฉันเองก็ยังไม่รู้ว่าจะเมื่อไรที่เราทั้งสองคนนั้นจะได้มาชิดกันอยากจะบอกกับเธอว่าฉันต้องการอยากให้เราทั้งสองนั้นได้คู่กัน
ฉันเฝ้ารอทุกวันหวังว่าจะได้เจอมันคงจะ have fun ในตอนที่มันมีฉันและเธอเมื่อวานเราได้พบกันมันทำให้ฝันถึงเธอแม่นางมาจากที่ใดจะรู้บ้างไหมมีคนรอเธอฉันเฝ้ารอทุกวันหวังว่าจะได้เจอมันคงจะ have fun ในตอนที่มันมีฉันและเธอเมื่อวานเราได้พบกันมันทำให้ฝันถึงเธอแม่นางมาจากที่ใดจะรู้บ้างไหมมีคนรอเธอ